สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกทางอื่นเนาะครับแต่ว่าเฮาห่างสิขึ้นมาเบิ่งมาเลาะเบิ่งโคกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเลาะเบิ่งแล้วครับ ก็ อุปกรณ์เฮาก็บ่ได้เตรียมหยังมาเลยพี่น้องเอาแต่ยามมาหน่วยเดียว <laughs> กระตาก็บ่ได้เอามาหรอกครับตั้งมามาเลาะเนาะครับเนาะถ้าพ่อก็สิเก็บเอาพอได้แกง ก็มื้อหลังจังสิตั้งท่ามาหาดีๆเนาะพี่น้องเนาะ จังได้กะไปลุ้นน้ำกันเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมานกะ ตอนนี้บ้าวเปิดเพจนะครับบ้าวเปิดเพจใหม่กะฝากเข้าไปติดตามบ้าวในเพจนะเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้ ไปเลาะเบิ่งเห็ดน้ำกันก่อนครับ คือบ่เนาะพี่น้องเนาะ มองนี่เห็ดระโงกเคยออกครับ เดี๋ยวหาเบิ่งเห็ดระโงกก่อน ลังหาหลง ลังหาหลงออก บ่ได้เอาหยังมาเลยครับเอาแต่ งามมากับมีดมาถุงยางครับ เอาถุงยางถุงพลาสติกมาใส่เบิ่ง เอา เอาเอาพี่น้อง มันหยังนี่ครับมันหยังนี่ เห็นบ่นี่ครับ อู้ อู้ไข่เห็ดระโงก เห็ดระโงกลอยเกิดพี่น้อง ไม่ เอานี่บ่เอาเพียครับ อือหือ หมดไปละ อู้บ่แม่นสิทุกข์เลยติเฮาพี่น้อง ใจให้จักหน่อยกันอู้ไข่น้อยๆกันนี่ครับ ไข่น้อยๆกันนี่ โอ้ หลายไข่ตัวนี้พี่น้อง อู้ เบิ่งเพียไข่น้อยๆครับเดี๋ยวเฮาสิบ่เอาเนาะ บกไปก่อนบกไปก่อน เดี๋ยวตอนนี้มาเอานี่ก่อนนี่ครับนี่ อู้ย้อนแสงกะขอโทษขอไว้เด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์กับบ่มีหยัง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ เอาถุง พลาสติกนี่ครับใส่อ่ะ ผมว่าสิได้กิน เห็ดระโงกแต่หัวปีแล้วครับเอา ยิ้มครับ ดอกแรกแหกมัน ดอกแรกของปีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูกาลแรกเปิดฤดูกาล โอ้ไข่เป็นเป็นฐานเป็นเป็นฐานงามๆครับ โอ้มีดก็บ่ได้ถึกหินพี่น้อง เอานี่ครับสองดอกแรกแหกหมาน อืมเอาที่ต่อเลยห้าบาทนี่พี่น้อง กล่องสั้นเนี่ยขออภัยเด้อพี่น้องเด้อตั้งกล่องก่อนครับ อืม บ่ปาดออกหลายดอกครับเสียดาย เสียบแต่เด้อพี่น้องเฮ็ดชุดแรกนี่ โอ้มีแต่ไข่งามเลยครับ ได้แล้วสี่หาไข่ ถมไว้จักหน่อยกันครับ ถมไว้ถมไว้ ถมไว้ถมไว้ เอาไว้ไม่เก็บ มือรุ่นมือรุ่น เอ้ยมือหนา มือรุ่นจังไหนเนาะมือหนาสนดอกเว้ย เดี๋ยวไปรุ่นหมูต่อไปกันครับ นี่ครับหมองหนึ่งหมองนี่ก็เคยออกพี่น้อง นี่ดีครับ เห็นไข่เดียว แต่ว่าเขาเขาสิบ่เปิดหรอกเนาะครับเขาสิบ่เคลียร์ไปได้เขาสิเก็บเอาแค่ดอกที่เห็นเนี่ยครับค่อยถามมาเบิ่งมือหลังให้ไข่อื่นมันใหญ่กว่านี้ก็เนาะพี่น้องมันก็สิเห็นง่ายกว่านี้แหละครับ ถ้าเขาเคลียร์หลังเคลียร์ไข่หน่อยก็บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บหลักฐานครับ <laughs> เอาพี่น้อง มาเบิ่งผลงาน <laughs> การเลาะโคกนะพี่น้องเนาะนี่ครับ <laughs> ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง กำลังเป็นไข่เลยครับ เปื้อนแน่เนาะครับเนาะเพราะว่า <laughs> เขาบ่ได้เอากระตาเอาอย่างห้องเลยครับเขาฝ้าวครับคือว่า เขาช่วงนี้งานเขาหลายครับเขาเขากลับมาจากไฮคำๆแล้วเขาก็ขี่รถขึ้นมารอเบิ่งซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็น ถือว่ามาเบิ่งหม่องมาเบิ่งช่องทางไว้นะครับว่าเฮ็ดสิขึ้นหรือว่าจังใด ก็รับประกันว่าอีกบ่น่าจะเกินสองมื้อครับพี่น้องได้เก็บแท้แน่นอนแต่ว่าสิออกหลายออกน้อยไอ้สิออก หลายออกหน่อยนั่นก็อยู่กับเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาสิออกหน่อยหรือสิออกหลายครับ ก็ต่างว่ามาอัปเดตโคกเนาะพี่น้องเนาะเอาครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนจังใดกะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม